ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้กูสู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับผมพูดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาจากขายยำแล้วนะครับ ภารกิจบูมวันนี้ก็คือ อ่าจองตั๋วเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าวันจันทร์นี้บูมจะได้ไป ทำสัญญาหมูกระทะที่ อนุสาวรีย์ชัยนะครับผมอยู่ที่กทมก็เลยจองตั๋วเครื่องบินนะครับผมจองผ่านแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาแล้วก็ยุ่งยากวุ่นวงวุ่นวายจังสิล่ะพี่น้องชีวิตบูมน้อยนะครับผมวุ่นบ่วุ่นกับเบิ่งแต่หัวคนโลดพี่น้องเอ้ยหัวหยุ่งนะครับผมว่ามันกังฟู เออหัวฟงหัวฟูเบิดแล้วพี่น้องครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับผม เดือกดืดนั่นคือหรอผู้ลังคนบ่ยอมนอนมีพี่น้องจะคิดอีหยังคนละอยากไล่อืมจะคิดอีหยังบ่ลกปกเปกอยู่นี่พี่หมวยทำแบบ มันโลกปกปิกบูมน้อยก็ว่าจะนอนแต่มันนอนไม่หลับไหมพี่น้อง ว่าสินอนเร็วนะครับผมน้ำบ่อาบก็เลยว่าสินอนเมีย
จมหยังอ่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะ จะเห็นอหย่าง
สมสั้น
ซ่อมสั้น ซ่อมสั้นนะครับวันนี้ครูหมวยมาซ่อมชั้นอันนี้โต๊ะเครื่องแป้งครูหมวยนะครับวันนี้เราก็จะมา เปิดกรุ เปิดกรุสมบัติ ของพี่หมวยนะครับผม โต๊ะเครื่องแป้งนี้ซื้อตั้งแต่ปีละปีไหนครับผม
โอ้ยได้สิบ ได้ จะสิบปีแล้วค่ะ
จะสิบปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่เป็นสาวพุ่นนะ
อืม
โอ้โห เราจะมาดูอ่าว่าโต๊ะเครื่องแป้งมีอะไรบ้างนะครับผม
มัน
โต๊ะเครื่องแป้งมันห่างบ่ เจ้าเห็นหยังคือดังมาลกปกปิก
เนี่ย สั่นมันหลุด
ฮะ
สั่นมันหลุด
สั่นมันหลุด
อืม
โอ้โหคนจะหลับคนจะนอนนี่ก็แบบโอ้โห
มันมันมัน มัน เป็นชั้นเก็บของเก่า ซัมซุงโน้ต หนึ่งตั้งแต่
ไม่รู้เกิดไม่ทัน
โน้ตหนึ่งเลยนะคะนี่
ไม่รู้เกิดไม่ทันหรอก
โนเกีย เอ็น เจ็ดสอง
โอ
ยังยัง้เก็บไว้อยู่
โทรศัพท์โนเกีย โนปลาแดกบ่มีบ่ <coughs> ฮะ โอ
ก็ ก็ยัง้ยังเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ยังเก็บไว้อยู่
อืม
ผู้ใดน้อซื้อให้น้อ
โอ้ยก็ซื้อแล้วเนาะซื้อใส่ตั้งแต่สมัยใด กล้องเก่าๆรุ่นเก่าๆที่แต่เข้มมาก
อืม โอ้นี่แหละเขาว่ากรูสมบัติพี่น้องเอ้ยเปิดกรุสมบัติเปิดกักเปิดเนี่ยพี่น้อง
กล้องมีสามตัวเลย
โอ้โหเอ้า อ่าทำไมต้องได้ใช้กล้องเยอะ
โอ้ยซื้อมันพังมันไม่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันพังมัน มันซื้อแล้ว มัน ตัวใหม่มันออกมามันก็ต้องซื้อตัวใหม่
ซื้อตัวใหม่อ๋อหมายถึงว่า
เพราะช่วงนั้นมัน สอนเด็กน้อยนักเรียนมันก็ต้องได้ถ่ายรูปเก็บผลงาน
อ๋อสอนเด็กนักเรียนก็เลยจะถ่ายรูปอันใช้กล้องถ่ายรูปเก็บผลงานมาสั้นเถอะ
แล้วก็ช่วงช่วงเรียนต้องได้ใช้กล้อง เก็บผลงานเหมือนกัน
อ๋อช่วงเรียนก็ต้องได้ใช้กล้องเก็บผลงานเอามือข่อยคือสั่นแต่ว่าไม่ข่อยหิวข้าวแล้วติจับกล้องถึงสั่น
แว่น แว่นตาแว่นตา
อ๋อแว่นตาอันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
เดียว
อ๋อ ดี อาร์ เอาต้องเฮ็ดปากด้วยดิ <coughs> คอแข็ง <coughs> คอแข็ง
โอ้ย ตั้งแต่สมัยมีเงินบุนราคาเดี๋ยวนี้มันก็เก็บไว้เบิ่งบ่ได้ใช้ดอก
ดิ อ๋อ ตั้งแต่สมัยมีเงิน ตั้งแต่สมัยพี่หมวยมีตังค์เออ ตอนเธอมีตังค์อ่ะเธอก็ไม่ได้เจอฉัน <laughs> เธอเจอฉันตอนที่เธอไม่มีอะไรแล้ว <laughs> โอ
อ๋อก็บ่ได้เป็นครูแล้วก็บ่ได้มาเอาเงินไปเซ็นส้นไว้แล้วนะ
้ โอ้บูมน้อยอันบูมน้อยมาเจอพี่หมวยตอนพี่หมวยอันไม่ไม่มีตังค์ตอนตอนหมวยมีตังค์เราทำไมไม่ได้มาเจอกัน เออคอยกันเงือด
มันก็มีอยู่นี่ดิ
อ๋อยมาเจอตอนพี่หมวยลำบากก็อย่างนี้แหละชีวิตบูมน้อยก็แบบต้องมาดูลงดูแลพี่หมวยตอนพี่หมวยลำบากอะไรเงี้ยน่ะ
อุ้ยอิหยังนี่
อีหยัง
จาก
อ๋อไอ้เก็บไว้เก็บไว้
ของบูมจะใช่
สิบแปดบวกใหญ่ปากเลยเปิดกูสมบัติเอาก็เปิดกับเปิดต้นของเจ้าที่ไหนจะมาเปิดของข่อยที่ไหน
อ๋อเป็นของของเหรอ
มีอะไรบ้างอีก
มี
ใส่เบิง
มีสร้อยตอนใส่ลำ
มีกล้องดิจิตอลแล้วเนาะแล้วก็มีอะไรอีกนะ
มีมีโทรศัพท์รุ่นเก่าแล้วก็มีแว่นตาที่เก็บไว้นี่แล้วก็เป็นเป็นสร้อยคอเครื่องประดับเงินใส่ลำ
ตอนเป็นนางไหหยี่
ก็จะใส่ลำ
ตอนเป็นนางไหหยี่นะคะอย่าแปลนะจ๊ะอ๋ออันที่ว่าเจ้ามีกล้องหลายนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าถ่ายรูปเวลาเจ้าล่ำนะมือสิบ่
แมนก็มันจะมีอุปกรณ์พวกไข่มุงไข่มุกสร้อยเครื่องประดับใส่กับเครื่องเงิน
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
อืม
มีกล้องมีโทรศัพท์แล้วก็มีเครื่องพงเครื่องเพชรเนาะครับแหวนเบิร์นมื้อนี้ก็สิบ่มีบ่
ฮะ
มีแหวนบ่ข่อยคือจังเห็นแหวนแวบๆคือจังว่ามันนั่น
มีมีมี
คือจังแหวนมันอัน
มี
คือจังแหวนมันหลุดคือจังแหวนมันหลุดอีหยังมันหลุด
นาฬิกา
เจ้าซ่อมอีหยังวะหั่นก่อนถ่ายคลิปหมวยซ่อมอะไร
แหวน
ฮะ
แหวน
ใส่แหวน
แหวนเงินธรรมดาแหวน
อยากจะบอกว่าคืออย่างนี้พี่น้องข่อยสิมาเว้าพื้นให้ฟังเด้อ
ไม่ชอบแหวนเงินแหวนพลอยแหวนเพชร
อัน แหวนเพชรแหวนเพชรหายนะครับผม
เอออันนั้นอะเพชรแท้
แหวนเพชรแท้หายนะครับไม่รู้ว่ามันมันหายอยู่ไสอันเป็นหยังคือหายก่อนตอนนั้นน่ะ
ไปทำความสะอาดมันแล้วเพชรมันหลุด
อ๋อเพชรมันหลุดตอนนั้น
เพชรเพชรมันหลุดก็เลยว่าจะเอาไปซ่อมเอาไปซ่อมก็เลยใส่ถุงไว้แล้วใส่กระเป๋าบูม
เสียดาย อืมเออข่อยเฮ็ดหายบ่
เออใส่กระเป๋าสะพาย
ข่อยเฮ็ดหายแม่นบ่ตอนนั้น
แล้วแล้วกลับมาก็ไม่เห็น
อ๋อแสดงว่าข่อยเฮ็ดหาย
ไม่ได้โทษนะแต่บูมขี้ลืมขี้จก
เออเออเออบูมน้อยเป็นคนขี้ลืมคือบูมไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ย
จบ เออจบ
บูมบูมจะลืมเสื้อลืมกางเกงไว้หลังเวทีตลอดลืมผ้าขาวม้าไว้หลังเวทีตลอดนั่นสินะแม่พี่น้อง
อืม
บูมน้อยก็เป็นคนคนขี้ลืมอ่ะดีด้วยข่อยบ่ลืมซื้อเจ้านะ
เออลืมเมียก็ลืมหมด
เออดีนะที่ไม่ลืมเมือลืมเมียนะคะ
ของบูมก็ลืมเลย
มีอย่างอีกอยากที่บอกว่าแหวนเพชรแท้หายนะครับผม
อันนี้นาฬิกา
เสียดายครับเนาะเจ้าเสียดายบ่
จะได้อยู่
แหวนเพชรหายนะครับผม
อัน
แหวนเพชรแท้เลย
อันนี้นาฬิกา
นาฬิกาเป็นคนที่มีเวลานะครับผมนาฬิกาเนี่ยส่วนมากเจ้ามักเลื่อนเงินบ่
มาก เรือนทองแต่มันหายอยู่โรงแรม
นาฬิกาก็หายอยู่โรงแรมอีกคือวันนั้นน่ะพี่น้อง คือแบบวันนั้นมันมีอารมณ์แบบ มีอารมณ์อยาก
อารมณ์หยัง บ่แม่น
อยากนอนแหม มันมีอารมณ์อยากตอนนั้นบูมน้อยกับพี่หมวยก็เลยอันเลี้ยวเข้าไปรีสอร์ท
เออ
ที่นี่ฟ้าวไรพี่น้องเอ้ยถอดนาฬิกาถอดนู่นนี่นั่นออกหมดถอดทั้งนาฬิกาถอดทั้งต่างหูออกแล้วก็ปึ๊บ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 เสร็จแล้วนะพี่น้อง <laughs> เสร็จกิจเสร็จอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออนั่นแหละพี่น้องมันอารมณ์มันเหนื่อยไหมอารมณ์มันเหนื่อยแล้วทีนี้
บ่แม่นไปนอนซื่อๆหาเว้า
หมวยก็ลืมนาฬิกา ลืมนาฬิกาอัน ลืมนาฬิกาเรือนทองไว้ในรีสอร์ทไหมพี่น้องอืม นั่นแหละ
อันนี้
อย่าโชว์เลยจ้าบัญชีไม่มีเงิน
ไม่มีตังค์เลย
เออบัญชีมีสมุดบัญชีเนาะนะครับผม
มีมันก็ต้องมีแล้วเพราะเราใช้ เอ ที เอ็ม แล้วสมุดบัญชีเก็บไว้เนี่ย
เออ มีแต่แนวหันหายหายยังกระไดอันนี้ก็ส่วนที่เหลือเนาะ
อืม
ก็จะมีประมาณนี้โต๊ะเครื่องป้งเครื่องแป้ง
มันเป็นกุเก่า ถือว่าเป็นกุเก่าแล้วกันเป็นพวกที่เครื่องประดับ
อืมเป็นเครื่องประดับมันบ่
อืม
แต่กี้เจ้ามักซื้อเครื่องประดับหลายเป็นบ่
แมนมัก มักใส่กำไลแขนกำไลขาอันเนี้ยตะกี้เนาะ
โอ้ยใส่กำไลขาอุ้ย เอฟ ซี ฟังนะ คือแต่ก่อนน่ะบูมอันบูมเห็นเฉพาะแม่บูมใส่กำไลขาแม่ข่อยแล้วก็ใส่กำไลขาดิ
สมัยนั้น
แม่ข่อยแล้วใส่กำไลขาเด้พี่น้องแม่บูมน่ะ
ไม่ไม่แม่แม่แม่บัวชอบเที่ยวทะเลเวลาไปเที่ยวทะเลใช่ไหมก็ใส่บิกินี่หน่อยหรือใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ใส่กำไลขามันจะดูน่ารัก
อ๋อจะใส่บิกินี่บ่เฮ้ยข่อยอยากเห็นให้
สมัยก่อนสมัย
อ๋อสมัยก่อนมันบ่
สมัยนี้
พูดแล้วก็มีอารมณ์โอ๊ย อย่าพูดเรื่องนี้หรือพูดเรื่องนี้แล้วบูมมีอารมณ์นะเดี๋ยววันนี้มันจะไม่ได้นอนกันนะครับผมเพราะว่าบูมจะมีอารมณ์
อารมณ์เสีย
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนพี่น้องเมื่อคืน
อารมณ์เสีย
เมื่อคืนฝ้าเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ยหอดตีสามนะครับผมเอ่อไข่ลวกเป็นเหตุสังเกตได้นะครับไข่ลวกเป็นเหตุสังเกตได้เมื่อคืนนะพี่น้อง
ค่ะ
บูมน้อยนอนตีสามนะครับผมไม่เชื่อก็ดูหน้าดูสิหน้าทั้งสองคนนี่เหลืองไปหมดเลยนะครับผม
อย่าไปเสื้อบูมเด้อให้เสื้อบูมไม่ได้กินเขา
ฝ้าเหลืองฝ้าเหลืองกินไข่บำรุงไข่เมื่อคืนน่ะ
เกลียด
นั่นแหละพี่น้องเปิดมาลืมคิดเพราะว่าแหวนเพชรหายนะครับเสียดายเนาะแมนบอมวย
อืม
โคตรเสียดายเลยพี่น้องเอ้ยนะครับผม
ถ้าถ้า เป็นแหวนเพชร
อืม นั่นแหละพี่น้อง
ก็มันก็ไม่ได้แพงนะแต่มันก็เป็นค่าทางใจเนาะหมื่นกว่าบาท
อืมกับหมื่นกว่าบาทนั่นแหละพี่น้อง
หมื่นกว่าบาท
กาเสียดายอยู่ได้พี่น้องนั่นแหละ ต่อไปก็เราก็ระมัดระวังนะพี่น้องเนาะ
ไม่บูมระมัดระวังแล้วช่วงนี้มันไม่มีอะไรหายแล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อนไง
อืมสมบอกสมบัติซุ่มนี่กะก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับอันนี้คือของพี่หมวยอันนี้บูมไม่ได้ซื้อให้นะมันเป็นของสะสมตั้งแต่ บูมยังไม่ได้มาเจอกันนะครับอีอย่างนี้
เดี๋ยว ของบูมสิบแปดบวก
สิบแปดบวกเดี๋ยวอ้ายจะไปเล่นจะไปเล่นจะไปเล่น
เอาออกมาไม่ได้
ออกมาไม่ได้เดี๋ยวติดเหลืองค่ะ
เออของบูม
คือคือส่วนมากของพี่หมวยก็จะเป็นของที่มีค่าแต่ของบูมเนี่ยเป็นเป็นของที่แบบ คือไร้สาระไหมพี่น้องของข่อยไม่แต่แบบ คือแบบของอัน ไอ้อย่างนี้ไงพี่น้องเออเนี่ย
นี่เอามาดูมาดูมาดู เรียงแล้ว
อันไหนก็
เอามาให้เอฟ
อันนี้เลี้ยงแล้วบ่
ซีเออเอามาให้ เอฟ ซี ดูเต็มเลย
โอ้โห
ไม่ต้องดูโต๊ะเครื่องแป้งมันโฮก
ตัวเครื่องแป้งมันก็หกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าโอชาชอบเล่นแป้งแล้วก็มา
ลูกชายบูมชอบเล่นแป้งนะครับ
เออ ข้างบนเนี่ยเขามาลื้อหมดเลย
เออ นั่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนิดสักก่อนเดี๋ยวบูมจะทำการบ้านจะอึบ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 ก่อนพี่น้องจักดอกก่อนเออแล้วก็จัดแล้วจังสิไปอาบน้ำจังสิแม่ <laughs> โอเคพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยครับผม สวัสดีครับ